ผู้กำกับภาพยนตร์ คนหนุ่มไฟแรงแซงยุค New Normal ธรรมรักษ์กมุตมาโนชเติมเต็มอุตสาหกรรมหนังไทยในคาแรคเตอร์ใหม่ สดชื่นหัวใจพองโต ตั้งแต่ฉากแรก มั่นใจแนวดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้คอหนังไทยยังชื่นชอบ มิสแกรนด์พะเยาเป็นนางเอก คนพะเยาเตรียมเชียร์ล้นโรงหนัง สัมภาษณ์โดย บุญชูกมุตมาโนช
선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억 만 하 게 된 건 지.
สวัสดีครับ ผมบุญชูกมุตมาโนชครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ทนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนสาย
ครับผม
ท่านธรรมรักษ์กมุตมาโนชครับ
ครับผมครับพี่ชายครับผม
ครับ วันนี้วันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมและแฟนคลับนะครับ เราได้มาพูดคุยกับเอ่อท่านผู้ที่กำกับหนังและอยู่คร่ำหวอดอยู่ในอุตสาหกรรมหนังไทยเนี่ยเป็นเวลานานนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกชื่อท่านว่าน้องหนุ่มแล้วกันนะครับ
ได้ครับพี่ป๋อครับ
<laughs> ครับผมครับ
<laughs> ครับ
เอ่อผมทราบข่าวว่ากำลังทำหนังมาเรื่องหนึ่งครับ ตอนนี้ใกล้จะฉายแล้วนะครับ เอ่อเรื่องอะไรนะครับ
ครับผม
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องรักข้ามคานครับผม
อ๋อรักข้ามคาน
รักข้ามคาน
ครับผม
ครับผม
อืมฟังชื่อแล้วก็น่าน่าเข้าไปดูมากเลย เออแนวแนวหนังเป็นแนวไหนครับท่านครับ
<laughs> แนวหนังจริงๆแล้วเอ่อเรื่องเรื่องนี้เป็น romantic comedy ครับ
โรแมนติกคอมเมดี้ครับ
เป็นดราม่า romantic comedy ครับ
ครับผมครับผมครับผม
<laughs>
แล้วแล้วเออปกติปกติเนี่ยผมเห็นว่าหนังในเมืองไทยนะครับ
น่าจะครบรสอยู่ครับผม
มันก็ต้องถ้าไม่ตลก
ครับ
ก็ต้องแนวหนังดราม่าคือแย่งสามีภรรยากันผู้ชายผู้ชายแย่งผู้หญิงผู้หญิงแย่งผู้ชายนี่
อ๋อครับ
นั่นหนังของเรามันออกแนวแนวไหนครับ มันมีอะไรที่แตกต่างไหมครับตรงนี้ครับ หนังเรื่องรักข้ามคาน
อ่าคือหนังเรื่องรักข้ามคานเนี่ยฮะ
ครับ
แรกเริ่มเนี่ยมันมาจากโปรเจกต์ของพี่ณวัฒน์เนี่ยนะครับ
ครับของท่านณวัฒน์ที่มิสแกรนด์ป่ะครับ
ณวัฒน์อิสระไกร ศีลใช่ครับผม
โอ้ครับครับผมครับผมยังไงครับ
ครับ ทางพี่ณวัฒน์เนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะทำหนัง
ครับผม ครับ
ครับเพราะว่าเนื่องจากพี่ณวัฒน์เนี่ยมีน้องๆมิสแกรนด์
ครับ
มีอ่าครับซึ่งมีความสามารถน้องๆทั้งสวยทั้งเก่งมีความสามารถนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ มีบุคลากรอยู่อย่างเงี้ยครับพี่ณวัฒน์เป็นคนที่ชอบให้โอกาสคน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเริ่มเริ่มต้นโปรเจกต์นี้ก็ผมก็ถูกเรียกเข้าไปนะครับโดยที่
ครับ ครับ ครับ
เดิมเขามีพล็อตเรื่องอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะคือ
ครับ
พี่ณวัฒน์เนี่ยต้องการจะให้โอกาสเด็กๆครับ
ครับ ครับผม ครับ
ได้แสดงความสามารถแล้วก็มีพล็อตเรื่องอยู่ประมาณหนึ่งพล็อตเรื่องก็แกอยากทำหนังสวยๆใสๆอะครับ
ครับ ครับ ครับ
หนังที่เอ่อมีบรรยากาศของการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้รับโจทย์นี้มา
ครับครับผม ครับ
ครับผมก็เอามาผมก็นำนำมาสร้างมาเอ่อจากพล็อตเรื่องผมก็มาขยายเป็นบทภาพยนตร์นะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
เมื่อเอ่อเราอยากให้มันกลมกล่อมเราก็เลยต้องเติมเรื่องราวของชีวิตเข้าไป
ครับผมครับผม
หนังรักข้ามคานน่าจะเป็นหนังที่เป็นหนังครอบครัวนะฮะคือจริงๆมันมีส่วนหนึ่งที่คล้ายๆคล้ายๆหนังอบอุ่นอบอุ่น
ครับ ครับครับ
อย่างแฟนฉันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับครับอารมณ์ประมาณนั้นครับผม
อารมณ์ประมาณนั้น เป็นหนังครอบครัวครับผมแล้วก็มีเรื่องราวความทรงจำในวัยเด็ก
ครับผม ครับ
แล้วก็มีเรื่องราวใน part ของตอนตอนพระเอกนางเอกโตที่ไม่เหมือนแฟนแฟนฉันก็ประมาณนี้ช่วงวัยเด็กนี้จะอารมณ์อารมณ์นั้นเลยอะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับ
เอาละครับผมขออนุญาตผมขออนุญาตขมวดมาตรงนี้นิดหนึ่งครับ
แล้วก็
ผมกลัวจะลืม
ได้ครับ
เอ่อ ต้องขออนุญาตเสียมารยาทนิดหนึ่งครับ คุณณวัฒน์เนี่ยเป็นคนที่ละเอียดมาก
ไม่ไม่เป็นไรครับ
คนที่อยู่ในรอบข้างในเรื่องของการทำงาน เขาบอกว่า เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยการทำหนังก็คือเอามาโค้ดหน้ากล้องมา
ครับ
มาอะไรก็แล้วแต่ ผมก็อาจจะใช้คำพูดไม่ถูกนะครับ นี่ถึงขนาดลง
<laughs> ครับ
ลงไป เอ่อ เรียก หมายถึงว่าเข้าไปทำเวิร์กช็อปกันเลย สองสาม อาทิตย์เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมใช่ครับก็เนื่องจากน้องๆมิสแกรนด์เนี่ยนะครับเป็นนักแสดงใหม่หมดเลยแต่ว่าเราอยากจะให้น้องๆเขาคือเราสร้างเขาอะครับไม่ใช่แค่สร้างให้เขาดังเราอยากสร้างให้เขาเก่งด้วย
อ๋อครับ ครับ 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 ครับผม
คือเราก็เลยเอาน้องๆมาเวิร์กช็อป
ครับผม
ให้เขาเข้าใจ character ของตัวละครนะครับคือในหนังเนี่ย
อืมครับ
มันจะละเอียดคือมันไม่ใช่ <coughs> เหมือนจากพล็อตสั้นๆนะครับ
ครับ
พอมันเป็นหนังเนี่ยในหนังเนี่ยมันมีโลกของมันมันมีจักรวาลของมัน
ครับ
นะครับมันก็จะมีครอบครัวมีเรื่องของตัวละครมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
เราก็ต้องให้น้องๆเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับตัวละคร
ครับผมครับผม
นะครับ แล้วก็เลยเอาน้องๆไป
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปอยู่ด้วยกันสอนทั้งการแสดงด้วยสอนทั่วทั่วไปแล้วก็สอนทั้งให้น้องเข้าใจตัวละครช่วยกันตีตีตีความตัวละครเนี่ยนะครับเพื่อการทำงานเมื่อเอ่อเข้าสู่
ครับผม โอ้โฮ
field การทำงานจริงๆแล้วจะได้ รวดเร็วกระชับเพราะว่าเราไม่ใช่หนังทุนเยอะอะครับ <laughs> อย่างว่าครับ
ครับ ครับครับ โอ้แต่แต่แต่ดูดูจากเอ่อตัวตัวอย่างเนี่ยครับมันหนังที่เป็นแบบคลาสสิกมากแล้วก็แบบ
ครับผม
อุ้ยการจัดแสงหรือว่าการให้ ให้มุมภาพคล้ายๆกับหนังฮอลลีวูดยังไงไม่รู้ครับคือตอนแรกผมเองก็ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่จะไปดูหนังตัวอย่างเพราะผมดูปุ๊บโอ้โห
<laughs>
เอ่อเอ่อทีนี้เอ่อในในฐานะที่เอ่อท่านเป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับแน่นอนครับมิสแกรนด์ก็ดีหรือว่า
ครับ
นักแสดงเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ หนักใจไหมครับที่จะ
ครับ หน้าใหม่หมดเลย
ให้ให้ ให้ให้บทไปก็ดีหรือว่าไปแสดงเหมือนกับนักแสดงอาชีพจริงๆในฐานะผู้กำกับเนี่ยครับท่านท่านหนักใจไหมครับตอนนั้นครับ
ไม่อะครับ จริงๆแล้วผมชอบมากนะครับ ผมรู้สึกว่าการทำงานกับนักแสดงใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ดี
ครับ
เพราะนักแสดงใหม่เนี่ยเขาจะ คือหนังอะครับ หนังมันคือ คือ คือการ การแสดงในภาพยนตร์จะต่างจากละครนิดนึงอะครับ เพราะละครก็คือ
ครับ
แสดงแบบแสดงอะครับ แต่หนังเนี่ย มันต้องการความความจริงกว่านั้น เพราะฉะนั้นได้นักแสดงใหม่ๆมามาปั้นน่ะง่ายกว่าคนที่พื้นฐานการการแสดงเขาเป็นละครหรือเป็นอย่างอื่นมานะฮะ
ครับ อ๋อ
คือคนแสดงละครเนี่ยบางทีพอมาเล่นหนังปั๊บเนี่ย
ครับครับครับผม
มันจะจะรู้สึก fake fake
มันมันคนละอย่าง คนละ feel เลยเหรอครับ
มันจะดูมันเป็นมันเป็นคนละศาสตร์ครับเพราะเพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมันคือการเล่าเรื่องด้วยภาพนะครับ
ครับ
พอเล่าเรื่องด้วยภาพเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของขนาดภาพเข้ามาช่วย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการแสดงของภาพยนตร์เนี่ย
อืม
ไม่ต้อง over acting นะครับ ไม่ต้องใช้ คือเล่นให้สมจริงที่ที่สุดก็พอแล้ว
อืม
เพราะบางขนาดภาพบางทีเราสามารถ close up เข้าไปที่ตาได้ close up เข้าไปที่นิ้วมือได้
ครับ ครับ
close up เข้าไปที่ซึ่ง แต่ถ้าละครเนี่ยครับยิ่งมาจากสายละครเวเวเวทีด้วยเนี่ยละครเวทีเนี่ยมันเขาไม่มีขนาดภาพไงฮะ
ครับครับ
บางครั้งเขาก็เลยต้องเล่น over acting ต้อง protect เสียงให้ดังให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเข้าใจ
มันก็ไม่เป็นธรรมชาติแล้วแต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยจริงๆพูดเบาๆก็ได้ครับเรามีไมค์บูม ถ้ามันต้องพูดเบากระซิบมันก็ให้กระซิบให้เป็นธรรมชาติไปเลยคือทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นคน มันมาจากพื้นฐานเดียวกันแต่ว่าพอมันมาแตกออกมาแล้วมันจะแตกต่างกันนิดนิดนึงครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
อืมครับผมแล้วก็ อ่ะกลับมาเรื่องเรื่องของ location นิดหนึ่งครับทีนี้
ครับ
location ทำไมเลือกพื้นที่ของเอ่อจังหวัดน่านบางส่วนแล้วก็ จังหวัดเลยหรือเปล่าครับสองสองหลักๆเนี่ยครับผมครับ
ครับ อ่า แรกเริ่มเลยเนี่ยเราวางเชียงคานไว้เป็นโล location หลักครับ
ครับครับครับ
เนื่องจาก ผมมองว่าเชียงคานเชียงคานเป็นเมืองคลาสสิกนะครับ
ครับ
เราก็เลยมองว่า จักรวาลของหนังเรื่องนี้น่าจะเริ่มต้นที่เชียงคานครับพี่
อ๋อครับ
ก็คิดว่า เป็นบ้านเกิดของพระเอกนางเอกนะครับจุดเริ่มต้นเดินทางของเรื่องนี้ในเรื่องมันก็จะมี เหตุการณ์ที่ พระเอกต้องเดินทางไป
ครับ
ครับตามรอยเส้นทางของ ของคนรุ่นอดีต
ครับ
ตามรอยเส้นทางรักแท้ของคน
ครับ
รุ่น
อ๋อ
ครับของคนรุ่นพ่อครับผม
ครับผมครับผมครับ
ซึ่งก็ คุณเต๋านะครับ
ครับ
เต๋าสมชายนะครับก็มารับบทเป็นลุงนาทีเป็นความรักในรุ่นพ่อนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งคุณนาทีเนี่ยก็ได้ขับรถเวสป้าของเขานะครับ
ครับ
ชื่อว่าเจ้าชาเขียวเนี่ยนะครับขับไปที่จังหวัดน่านแล้วก็ไปพบรัก
ครับ
พบกับคุณออนออนอนงบัญญาวงศ์ที่เราเลือก
คุณอรอนงค์ครับ
คุณออนอนงบัญญาวงศ์เพราะว่าคุณออนอนงเป็นสาวเหนือ
นี่มีมีมีคนแซวมีคนแซวนะครับ ท่านครับมีคนแซวว่าท่านสมชายเข็มกลัดนะครับคุณอรอนงค์เนี่ยแสดงกันเหมือนจริงมากเหมือนกับเป็นสามีภรรยากันจริงๆเลยมันอินขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่าคุณณวัฒน์เคยให้สัมภาษณ์มานะครับแล้วก็
ครับผม <laughs> ครับผม ครับ ครับ
เอ่อเป็นการล้างตาของ เอ่อคุณเต๋าสมชายเข็มกลัดที่ใครนึกถึงเต๋าสมชายเข็มกลัดจะต้องออกกลางออกนักเลงเจ้าพ่อตี
ครับ อ่าครับผม
เอ่อหัวซอยท้ายซอยแต่คราวนี้มันมาเป็น เป็นพ่อที่มีความรักต่อลูกอะมีความรักต่อครอบครัวเนี่ยมัน
ครับ
โอ้ผมว่ามันการเปลี่ยน character อย่างแรงมากในในส่วนนี้เอ่อคุณเต๋านี่ครับครับผมครับ
ตั้งใจเลยครับ ตั้งใจตั้งแต่แรกเลยครับที่
ครับ
เรา ชวนเต๋ามาเล่นก็เพราะว่าอยากให้เต๋า เปลี่ยนลุคครับ
ครับผมครับ
คุยกันตั้งแต่แรกเลยครับก็
ครับ
ทางคุณเต๋าเองก็อ่านบทแล้วเขาก็ชอบเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มานั่งคุยกันก็โอเคเลยครับคือทุกอย่างเหมือนกับ
ครับ ครับผม
เหมือนจักรวาลจัดเรียงครับเหมือน <laughs> สวรรค์ค่อยๆส่งมาทีละหน่วย ครับไม่รู้จะใช้คำไหนดีครับมันก็ประมาณประประมาณนี้ครับผม
<laughs> ครับครับผม ครับผมครับ
แล้วพอมาพอดีเต๋าก็มีลูกพอดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเต๋าเนี่ยมีเวสป้าของเขา
ครับครับ
เต๋าเป็นคนขี่เวสป้าอยู่แล้ว
อ๋อ
ส่วนหนึ่งประเด็นที่เราเลือกเต๋ามาทีแรกก็เพราะว่า
ผมเห็น มันเป็นอย่างนี้ครับมันอย่างนี้ครับผม ขออนุญาตนิดนึงครับ
ครับผม
ครับผมเอ่อผมเห็นภาพหนังตัวอย่างครับ ผมสังเกตถ้าคนที่ไม่เคยขี่เวสป้าเนี่ยเวลาไปขี่เนี่ยครับ
ครับ
feel มันไม่ได้แต่พอเห็นคุณเต๋าโอเคแล้วมัน
ครับ โห ยากครับ
เฮ้ยมันใช่เลยนะเนี่ย
เพราะเกียร์มือครับ
โอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
<chuckles> ครับครับผมอ่าเชิญเชิญต่อครับเชิญต่อครับ
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุยค้างต่อเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ก็ ครับผม หลังจากนั้นก็ นั่นแหละครับ ก็เลยเลือกจังหวัดน่าน คือเราอยากให้เป็นความรักระหว่าง
ครับ ครับ
หนุ่มอีสานกับสาวเหนือ
ครับผมครับ
ครับ แล้วก็เส้นทางท่องเที่ยวเส้นนั้นเนี่ยจากเชียงคานไปน่านเนี่ย
ครับ
มันเป็นเส้นทางที่งดงามครับ
สวยมาก
คือเราไม่เลือก
ครับ
ใช่ครับ เราไม่เลือกอ่าจังหวัดอย่างเชียงใหม่ เราไม่เลือกเชียงรายไม่เลือกอะไรจังหวัดเหล่านี้ เพราะว่ามีคนไปถ่ายเยอะแล้ว เราต้องการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่
ครับ
มัน unseen ที่ยังไม่มีใครไปไปถ่ายครับ
ครับครับ
เราก็เลยเลือก จังหวัดเลยเชียงคานนะครับ แล้วก็เลาะไปตามเส้นทางข้ามแม่น้ำ
ครับ
ข้ามแพครับเข้าไปยังจังหวัดน่านไปยังบ่อเกลือครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เคยมีโอกาสได้มาทำ ละครของช่องสามนะครับ Journey The The Series ซีซั่นภาคเหนือ
ครับ ครับ
ก็เคยได้ไป survey จังหวัดน่านนะครับ
ครับ
ก็ได้รับความช่วยเหลือจาก พี่ป๋อแล้วก็พี่ๆสมาพันธ์ เอฟ เอ็ม อี เนี่ยแหละครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับครับผมครับ ครับผมครับ
ครับ ก็ผมก็เลย
ครับผม
นำ ความประทับใจที่เคยมีต่อจังหวัดน่านนะผมมองว่าจังหวัดน่าน
ครับ
มีเอกลักษณ์
ครับ
ครับ <laughs> แล้วก็
โอ้โห
เลยเลือกบ่อเกลือเลือกเส้นทางปัวครับผม
ครับผม ครับผมครับครับผมครับครับผม
ครับ
ครับทีนี้ถ้าหากว่ารักข้ามคานเอ่อตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้สักสองสามร้อยล้านแล้วนะครับเอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดรักรักข้ามคานสองเนี่ยน่าจะมาถ่ายที่พะเยานะครับเพราะว่าผมทราบข่าวว่านาง
สาธุครับ <laughs>
นางเอกเป็นมิสแกรนด์พะเยาเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ น้องแมงปอครับเพชรวิชานาคแดงครับ
เอ่อ อ๋อ ครับครับผมครับ
เป็น มิสแกรนด์พะเยาครับ
ครับผม อ๋อครับผม
เดิมเนี่ยน้องเดิมน้องเปรี้ยวเนี่ย
ครับ
เรามองว่าจะใช้มิสแกรนด์น่านด้วยซ้ำครับ
ครับผมครับ
ทีนี้ตอนหลังเอ่อ ก็ได้น้องมิสแกรนด์บุรีรัมย์มา
ครับครับผมครับผม
ครับ มาเล่นเป็นตัวเพื่อนของนางเอกครับ
อืม
ก็เลยไม่ได้มิสมิสมิสแกรนด์น่านไม่งั้นก็จะได้พะเยากับน่านครับ
อ๋อครับผมครับผมครับเอ่อในในในฐานะที่เอ่อคุณหนุ่มครับเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ครับผมถามนิดนึงครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ประทับใจฉากไหนมากที่สุดแบบอือหือแบบ โอ้แล้วกำกับเองแล้วสั่งคัดเองมันแบบมันมันสุดปลื้มมากมันเป็นเป็นฉากไหนครับมีไหมครับ
โอ้โห จริงหนังเรื่องนี้ เออเป็นหนังที่เราถ่ายทำกันอย่างโอ้โหเหน็ดเหนื่อยนะครับ ยากลำบากแต่
ครับ ครับ
แต่มีความสุขครับ
ครับ
คือทีมงานทุกคนเนี่ย
ครับ
เรา ผมคิดว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ทุกคนในในในทีมเนี่ยน่าจะประทับใจอะครับ
ครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงผมว่ามันดีทุกทุกซีนน่ะนะครับ
อืม ครับครับ
เพราะนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทุ่มเท
ครับ
นักแสดงบางทีขอขอ
ขอเพิ่มบท
ขอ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 เทคเองอะฮะเคยเล่นแล้วแบบผมขออีกที
<laughs> ขออีกทีหนึ่ง
ผมว่าผมสุดได้กว่านี้
<chuckles>
คือผมทำงานไม่ยากนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
เราเราเราทำกันบ้านแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากครับเนื่องจากมันเป็นเรื่องแรกของของมิสมิสแกรนด์นะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนของผมก็เป็นเรื่องที่สอง
ครับ
จากเรื่องสังหรณ์
ครับผม
ตอนผมทำสังหรณ์ก็น้องบิ๊กแดนบีม บี ทู บี ก็เป็นนักแสดงใหม่
ครับ ครับ
ตอนนั้นเขาก็ไม่เคยเล่นหนังเลยเหมือนเหมือนกันนะครับที่ผมบอกก็โจทย์ผมเนี่ยเจอนักแสดงใหม่
ครับ ครับ
เป็นเรื่องปกติครับ
อืม ครับ ครับ
ก็การทำงานกับนักแสดงใหม่ผมชอบนะครับผมชอบมากกว่า
ครับ ครับ
ทำงานกับนักแสดงที่มีอีโก้อะฮะ
ครับ อืม <chuckles>
<laughs> แต่เท่าที่ทำมาก็ไม่เคยไม่เคยเจอนะฮะ
ครับผม ครับผมครับ
พอทำงานด้วยพอเราเอางานเป็นที่ตั้งแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะสลายปัญหาทุกๆอย่างนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ เอ่อทีนี้
ครับ
เอ่อ ภาพยนตร์เรื่องรักข้ามคานเนี่ยครับ จะ
ครับผม
ฉายเมื่อไหร่ยังไงครับ แล้วก็ฉายในเครือไหนครับ หรือว่ายังไงครับ กรุณาแจ้งนิดหนึ่งครับ เผื่อว่า เอ่อ พี่น้องเราครับที่ได้ทราบข่าวจะได้ไปอุดหนุนอุตสาหกรรมหนังไทยกันครับ
ฉาย ครับผม
ครับ
โอ้โหต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็ในสถานการณ์หลังจาก
ครับ
<laughs> ช่วงโควิดทุก
ครับผม
คนก็นะครับ
ครับ New Normal <chuckles> ครับผม
แล้วก็ ใช่ครับอ่าหนังเรื่องรักข้ามคานเราก็ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับเพราะหนังเรื่องนี้ปิดกล้องเมื่อปลายปีที่แล้วเรามีกำหนดฉายวันที่สองเมเมษายนนะครับเดิม
ครับ ครับ ครับ
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยทำให้เรา
พอดีเลยครับช่วงนั้นช่วงนั้นพอดีเลยครับ โอ้โฮ
ใช่ครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยแบบโอ้โหครับลำบากเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยต้องขยับเลื่อนมาฉายตอนนี้เราได้กำหนดฉายวันที่สิบหกกรกฎาคม
ครับผม
เดือนนี้นะครับที่จะถึงนี้ในเครือเมเมเจอร์ครับ
ครับผม อ่า ในเครือเมเจอร์
ทั่วประเทศครับแล้วก็ฉายพร้อมประเทศลาวด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อ ไป ไปฉายที่ประเทศลาวด้วยเหรอครับ
ฉายพร้อมประเทศลาว
โอ้โฮงั้นก็ก็ขอ
ครับผม
ขอฝากข่าวสารนี้นะครับ ไปยังพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ช่วยกัน
ครับ
เป็นกำลังใจนะครับ เพราะว่า
โห ต้องขอบพระคุณมากครับ
ไป ไป ไปถ่ายที่ เอ่อ บ่อเกลือเนี่ยข้ามไป
เชียงคาน
เอ่อ
ครับผมอ่าก็ติดก็ติดลาว
ไปไปทาง บ่อเกลือก็ข้ามไปก็ติดลาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อเชียงคานข้ามไปก็ลาว
ใช่ครับ เชียงคานก็ติดลาวครับผม
ครับ <chuckles> ครับ
ตอนถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ช่วงพักเบรกก็ได้แอบไปเที่ยวฝั่งนู้นด้วยครับ
ครับผมครับครับผม
ได้แอบไปเที่ยวลาว
<chuckles> ครับก็ก็อยากให้เชิญชวนพี่น้องชาวชาวชาวลาวด้วยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ครับผมครับครับผมแล้วแล้วทางลาวนี่เขาก็ฉายหนังในโรงหนังเป็นมันเกลืออะไรทราบไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ผมต้องขอบพระคุณมากๆครับ ไม่ทราบครับ ไม่ทราบเลยครับแต่ทราบว่าฉายพร้อมกับประเทศลาว
ลองครับ ครับผม
ที่ทางพี่ณวัฒน์ได้เล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อครับ ครับผมครับครับผม
ครับ
แล้วก็มีมีประเทศอื่นไหมครับที่ที่แจ้งความจำนงมาที่จะขอฉายร่วมมีไหมครับหรือว่ายังรอการติดต่ออยู่ครับ
<laughs> ครับ ยังยังไม่ทราบครับ ครับผม
ครับผม เออ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอ่า post production นะครับ
ครับครับผม
คือพอเราถูกเลื่อนฉาย เราก็เลยหยุดการทำงานเรื่องโพสต์ไว้ก่อน
ครับผมครับ
จนเนี่ยครับ เราได้กำหนดฉายแล้ว เราก็เลยกลับมาทำโพสต์อีกครั้ง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอ่าระหว่างการ mix เสียงต่างๆนะครับทำ
ครับ
ดี ซีพี
ครับ
ตางๆทำคอมพิวเตอร์กราฟิก
ครับผม่ ได้ข่าวว่าเพลงเพลงเพลงประกอบภาพยนตร์นี่โอ้เป็นเพลง
ครับ ครับ
ที่คุ้นเคยกับคนไทยมากเลยเพลงอะไรนะครับ
เราตั้งใจครับ
เพลง
เพลงรักฉันนั้นเพื่อเธอ
โอ้โห
ครับผมของวง Pink Panther ครับ
เออคือคือ ใช่แต่ว่ามันมันทำนองมันคล้ายๆแต่มันมีความเป็นเป็นรักข้ามคานใส่เข้าไปในนั้นนะผมฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นเพลงเดียวกันก็จริงแต่มันมีความแตกต่างดนตรีแตกต่างครับผมครับ
ต้อง ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมน่า
คือส่วนหนึ่งของรักข้ามคานก็คือเราอยากคือเนื่องจากที่ผมเลือกอำเภอเชียงคานเนี่ย
ครับผม ครับ
เหตุผลเพราะว่าเชียงคานนะครับเป็นเมืองที่มีความคลาสสิกมีความเก่า
ครับ ครับ
เป็นอะไรที่น่าน่าหลงใหลครับตึกไม้
ครับ ครับ
ตึกแถวไม้บรรยากาศของผู้คน
ครับ ครับ
มันเหมือนเมืองที่ถูกฟรีซไว้ใน
ครับ
ในยุคอดีตมันเหมาะกับรถเวสป้าของเราซึ่ง
ครับ ครับ
คนที่ชอบบรรยากาศหนังย้อนยุคหน่อยๆเงี้ยครับมันก็เลยเหมาะเราก็เลยคิดว่ามันจะต้องมีเพลงเก่า
ครับ ครับ ครับครับผม
ที่ทำให้คนระลึกถึงช่วงเวลาในในในอดีตเราก็เลยเลือกเพลงรักฉันนั้นเพื่อเธอครับ
ครับ โอ้สุดยอดมากเลย
เพราะมองในมุมของความเป็นสากลด้วยครับเพราะว่าเพลงรักฉันเพื่อเธอเนี่ยรู้สึกทำนองดั้งเดิมเขาจะเป็นเพลงญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ผมจำชื่อเพลงไม่ได้
แล้วก็เอ่อทำนองจีนก็ไปร้องกันตั้งนานนะครับที่จีนก็มีครับรักนั้นเพื่อเธอนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ง่ายๆก็คือคุ้นกันเลยนะครับเอ่อว่าไปแล้วนะครับผมก็อยากให้ถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมเร็วๆครับเอ่อที่ที่พะเยาก็จะมีเมเจอร์นะครับครับผมครับ
ครับ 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 ครับ
เอ่อฝากพี่น้องนะครับทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็
ต้องขอบพระคุณมากๆครับ
แล้วก็แล้วก็หนังเรื่องนี้ก็ไม่ต้องทำกำไรเยอะครับเอาแค่สามสี่ร้อยล้านก็พอนะครับ
ในสถานการณ์แบบนี้ขอแค่แบบ
<laughs>
เราเออไม่ขาดทุนก็พอแล้วครับ
โอ้มัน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 
ก็ได้ส่งมอบความสุข
หนังไปได้หนังไปได้เลยครับหนังไปได้ยังไงผมก็มองว่า
ต่อไป
เอ่อ success นะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ครับในฐานะท่านเป็นผู้กำกับนะครับท่านธรรมรักษ์
ขอบพระคุณครับ
กมุตมาโนชท่าน มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ ติดตามเรื่องรักข้ามคานครับท่านเชิญชวนได้เลยครับ
ครับก็อยากจะบอกว่า อ่าผมคิดว่าหนังเรื่องรักข้ามคานเนี่ยนะครับเป็นหนังที่ เป็นหนังไทยที่ มี มีเรื่องราวมีบรรยากาศมีความรู้สึกที่
ครับ
เฉพาะตัวครับ
ครับ
ผมว่าคือไม่เหมือนหนังไทยเรื่องอื่นๆที่ฉายอยู่ในช่วงระยะเวลา
ครับ ครับ
ใกล้ๆกันนี้ครับเราอาจจะ
ครับครับ
ไม่ได้ดูหนังอารมณ์ประมาณนี้มา นาน
ครับ
ผมทำเองผมดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมัน
ครับ
ค่อนข้างอบอุ่นนะครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าความความสุขมันส่งต่อกันได้แล้วหนังเรื่องนี้เต็มเปี่ยมไปด้วย
ครับ
ความรักนะฮะ
ครับ
ทั้งในเรื่องราวของตัวละครคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหนังรัก
ครับ ครับ
มันอาจจะมี มีเรื่องของความดราม่านิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้หนังที่ดูแล้วหดหู่ครับสุดท้ายแล้วหัวใจจะพองโตครับเพราะสุดท้ายคำตอบ
ครับ ครับ
ของทุกๆสิ่งมันคือความรักครับ
ครับ
ความรักที่อบอวลอยู่ในหนังเรื่องนี้
ครับ
คำว่าคานเนี่ยมันก็ คือ เมืองเชียงคาน
ครับ
ด้วยอันหนึ่งแล้วก็อีกความหมายแฝงที่สองก็คือนางเอกเนี่ยเป็นผู้หญิงที่
ครับผม
ไม่เชื่อมั่นในความรักเลยครับเพราะว่ามีปม
ครับ ครับ
คิดตั้งใจตัวกับตัวเองว่าชีวิตนี้กูจะขึ้นคาน นั่นก็เลยเป็นเหตุผลให้
<laughs> เออครับ
ครับ
รักข้ามคาน
เป็นชื่อของหนังรักข้ามคาน
เอาเอาเอาอย่างนี้นะครับเออ
ครับ และคำว่าคานครับผม
ครับ เออผม
ก็อาจจะหมายถึงการข้ามการการเวลาด้วยในความรู้สึกของผมนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
มันคือเป็นหนังที่ สุดท้ายแล้วความรักมันไม่มีคำว่าเชยครับความรักแท้มันคลาสสิกเสมอ
ครับ ครับ
ครับ
ครับผมครับผม
น่าจะเป็นคำตอบของคนที่อยาก อิ่มในความรักนะฮะ
ครับผม
ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วก็มันไม่ใช่ความรักของหนุ่มสาวอย่างเดียวครับมันเป็นความรักของพ่อลูกความรักของครอบครัวความรักของมิตรภาพเพื่อน
ครับ ครับ
มันเป็นหนังที่ที่ผมบอกอะ เราอาจจะไม่ได้ดูหนัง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 ไทยรสชาติแบบนี้มานานมันเหมือนหนังไทยเก่าอะครับหนังไทยสมัยเก่าเนี่ย
ครับ
หนังเรื่องนึงเนี่ยมันมันมันเหมือนจะครบรสนะครับพี่ป๋อพี่ป๋อ
ครับ ครับครับ
นึกออกไหมครับในหนังไทยสมัยก่อนที่เราดูสมัยเราเด็กๆนะฮะคือหนังมันจะครบรสอะมีทั้งแอคชั่นมีทั้งตลกมีทั้งดราม่ามีทั้งรัก
อ่าครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับหนังเรื่องนี้
ครับผม
ผมตั้งใจจะให้มันเป็น เป็นหนังที่คลาสสิกอะครับ
ครับ
หนังที่มีความเป็นไทยด้วยแล้วก็มีความเป็นสากลด้วย
ครับ
ก็เลย
ครับผม
ครับเมื่อมีโอกาสที่จะได้ทำหนัง แบบนี้ก็
ครับ
อยากจะทำฝากเอาไว้
ครับ
ครับแล้วโอกาสที่จะเกิดโปรเจกต์แบบนี้ก็คง ไม่ได้เกิดง่ายๆนะฮะ
ครับ
อันนี้ผมก็ถือว่าก็โชคดีผมก็อยู่ในวงการมา ไม่งั้นก็จะต้องโดนไม่หนังตลกก็หนังก็หนังผีอะครับพี่
<laughs>
ที่จะทำ พอดีพี่ณวัฒน์ก็ถือว่า
ครับ
พี่ณวัฒน์เป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียแล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ครับ
ครับผม
ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมายังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจ
ครับ
ให้หนังไทยเล็กๆและยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเราช่วยกันผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องได้ร้อยล้านอะไรขนาดนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็แค่มีคนดูคนได้เข้าไปชมแล้วได้รับอะไรดีๆผมเชื่อว่ามีข้อคิดดีๆเยอะมากนะครับ
ครับ
ในหนังเรื่องนี้ก็เราตั้งใจกันมาก
ครับ อืม
<laughs> ครับผม
ครับครับครับฟังจากผู้กำกับพูดมาแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าจากทั้งๆที่ผมเองยังไม่ได้ชมหนังเรื่องรักข้ามคานก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รอวันวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับก็ไปเจอกันที่
ขอบพระคุณมากๆครับ
หน้าโรงหนังเมเจอร์แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม
ครับ ครับผม
ครับผมครับวันนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านธรรมรักษ์กมุตมาโนชครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ผมบุญชูกมุตมาโนชครับ
ผม ครับผมต้องขอบคุณพี่ป๋อมากๆครับ
ท่านครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม